สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ก็มาอยู่ที่จันทบุรีสวนทุเรียนนะครับ วันนี้ก็จะพา มาชม ทุเรียนกันนะครับ นี่แต่ตอนนี้ก็ ไม่ค่อย มีสักเท่าไหร่แล้วเพราะเขาตัดไปเยอะแล้วนะครับที่มา ก็จะเหลือให้เราได้พอเห็นนะครับ ครับเดี๋ยวจะไปดูต้นนี้นะครับ นี่ครับ3ลูก เรียงกันเลยครับ นี่ต้นนี้ อยู่ประมาณ6ลูก นี่ ครับเดี๋ยวเราก็จะพาเข้าไปเดินชมเรื่อยๆนะครับ นี่ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลยนะครับ นี่ครับข้างบนตอนนี้ก็จะอยู่ข้างบน สูงๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับต้นนี้ก็ต้นใหญ่มากครับ ต้นนี้ก็ยังมีอยู่หลายลูกอยู่นะครับ นี่ครับต้นนี้ นี่นะครับตรงนี้ต้นนี้ก็อยู่แบบเตี้ยๆเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะพามาดูต้นนี้นะครับ มีอยู่ลูกเดียวแต่ลูกใหญ่มากนะครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับถ้าชอบ คลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ